สืบเนื่องนะครับจากนโยบายของกระทรวงแรงงานนะครับ เรามีนโยบายในการตรวจเรือประมงเนี่ยสืบเนื่องมานานแล้วนะครับ และผนวกกับการที่ประเทศไทยนะครับถูกจัดลำดับไปเป็น เจ สาม นะครับก่อให้เกิดผลกระทบกับ เศรษฐกิจและภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะฮะทางคณะคสชนะครับ ก็ได้มี นโยบายและคำแนะนำนะครับ ให้เราเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจแรงงานในกิจการประมงทะเลนะครับ จึงเป็นที่มาของการที่ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ได้ เชิญหัวหน้าส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจการประมงทะเลเนี่ยในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ได้แก่ ทางจัดหางานจังหวัด เจ้าท่า ตำรวจน้ำนะฮะประชาสัมพันธ์ ประมงจังหวัด แล้วก็ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ออกมาร่วมตรวจกันในครั้งนี้นะฮะ วันนี้เราก็ได้ตรวจกันทั้งหมดนะครับ เจ็ดลำเรือด้วยกัน ก็ปรากฏนะครับ ไม่พบว่ามีการ ใช้แรงงานบังคับ หรือว่า ใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายนะฮะก็เป็นไปตาม ความเป็นไปที่สมควรจะเป็นนะครับ ก็คือบรรดาผู้ประกอบการส่วนใหญ่ของประมงทะเลเนี่ยณเวลานี้นะครับก็สามารถที่จะยืนยันได้ส่วนหนึ่งว่ามีความตั้งใจในการที่จะนำลูกจ้างนะครับ ซึ่งมีทั้งคนไทยและต่างด้าวเนี่ยออกไปปฏิบัติงานในทะเลด้วยความ สมัครใจนะครับ แล้วก็มีการจ่ายค่าแรง มีการดูแลด้านสวัสดิการถูกต้องตามกฎหมายครับ
ครับเราไปตรวจอะไรมาครับขั้นตอนการตรวจ
ในในรายละเอียดของการตรวจเราแยกกันตรวจนะครับ อย่างทางสำนักงานผมเนี่ยคือสำนักงานสวัสดิการเนี่ย ก็จะดูในเรื่องเกี่ยวกับ การจ่ายค่าจ้างสอบถามจากลูกจ้างแล้วก็ตัวของไตเรือนะฮะตรวจเกี่ยวกับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายค่าจ้างนะฮะ สัญญาการจ้าง แล้วก็ทะเบียนลูกจ้างนะครับ เราจะดูว่ามีการบันทึกจัดทำถูกต้องหรือไม่ ไม่ถูกต้องนะครับเราก็เบื้องต้นเราให้คำแนะนำแต่เท่าที่ตรวจในวันนี้นะครับ ก็ไม่พบความผิดปกติคงมีบ้างบางส่วนที่ อาจจะมีเรื่องของทะเบียนลูกจ้างนะครับทำไม่สมบูรณ์ครับเท่านั้นเองครับ ครับ
ครับแล้วเห็นว่าลงลงมาตรวจหลายครั้งแล้วแล้วผลเนี่ยเขาให้ความร่วมมือดีมากมากน้อยแค่ไหนครับ
ในส่วนของความร่วมมือนะครับ แยกเป็นสองส่วนคือความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการด้วยกันเองเนี่ย ก็ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจน้ำ เจ้าท่าประมงนะฮะที่มีเรือประมงมีเรือตรวจเนี่ย ให้ความร่วมมือกับเราดีมาก ในส่วนหนึ่งก็คือบรรดาผู้ประกอบการและก็ตัวของผู้เกี่ยวข้องด้านอื่นๆนะครับ เท่าที่ลงมาตรวจครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่หรือห้าแล้วนะครับ ที่เราตรวจเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากทางเจ้าท่าและก็ทางตำรวจน้ำมาตลอดครับ ตัวของผู้ประกอบการเองในส่วนที่เป็นความร่วมมือนะครับ ก็มีการ ดำเนินการไปในแนวทางที่ สรุปนะครับก็คือ ไม่มีการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ และโดยเฉพาะยิ่งในข้อ ที่เกี่ยวข้องกับทางประมงเนี่ยทางสำนักงานเรายืนยันได้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ยังไม่ปรากฏการร้องเรียนในเรื่องเกี่ยวกับการเรียกร้องสิทธิ์ของบรรดาลูกจ้างประมงครับ
โอเคได้
ศูนย์ One Stop Service นะครับในขณะนี้ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่ามีจำนวนลูกจ้างเนี่ยมาขึ้นทะเบียนลดลงไปกว่าในระยะแรกเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการให้บริการคือยังรับจดทะเบียนอยู่นะครับจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ว่ารูปแบบการปรับเปลี่ยนเนี่ยเรายังคงใช้คำว่าสามารถที่จะบรรดานายจ้างครับสามารถที่จะพาลูกจ้างไปจดทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนได้ตลอดระยะเวลาตั้งแต่บัดนี้จนกระทั่งถึง สามสิบเอ็ด มีนานะครับรูปแบบของศูนย์เนี่ยมันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบคือใหญ่โตเหมือนตอนที่ ระยะเริ่มนะครับก็คงจะปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับบรรดาผู้ที่มาใช้บริการนะครับก็คงใช้ รูปแบบของการที่ขั้นตอนกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยจะครบถ้วนเหมือนเดิมแต่ว่าขนาด ของผู้ที่จะให้บริการก็คือเจ้าที่จากหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะลดลงครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับบรรดา นายจ้างทั้งหลายนะครับในขณะนี้ยังมีเวลาที่เหลืออีกพอสมควรนะแต่ไม่อยากให้ท่านใจเย็นจนเกินไปก็ขอเรียนเชิญนะครับมีเวลาก็ขอให้พาบรรดาลูกจ้าง ไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องถ้าเป็นการ ตั้งแต่ด่วนเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นการดีครับผม เนี่ยเราบริการไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับในช่วงนี้ก็คงลด ระยะเวลามาให้บริการเฉพาะวันราชการเท่านั้นก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
สำหรับตำรวจน้ำชุมพรครับก็มีพื้นที่รับผิดชอบตั้งแต่ เขตต่อของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็คืออำเภอบางสะพานน้อยลงมานะครับเรื่อยๆจนถึงอำเภอละแมครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ชายฝั่งทั้งหมดซึ่งสถานีตำรวจน้ำชุมพร มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับซึ่ง การตรวจออกปราบปรามหลักของเราครับก็จะตรวจเกี่ยวกับ ความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นในเรือประเภทต่างๆนะครับ คืออย่างเช่นที่ที่เป็นประเด็นสำคัญ ในช่วงนี้ก็คือการค้ามนุษย์ในเรือประมงซึ่งการค้ามนุษย์ในเรือประมงก็มีหลายรูปแบบอย่างที่ทางรายงานได้ ได้ กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือในการตรวจของตำรวจน้ำเราจะมี action plan ก็คือแผนปฏิบัติประจำปี ซึ่งในแต่ละสัปดาห์การตรวจ ปราบปรามกระทำ สิ่งผิดกฎหมายเนี่ยก็จะออกประมาณสัปดาห์ละสี่ สี่ครั้งต่อสัปดาห์ ครับโดยที่เราจะเน้นหนักไม่ว่าจะเป็นความผิดเกี่ยวกับพรบเดินเรือในน่านน้ำไทย แล้วก็พรบของกรมประมง อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือที่เน้นย้ำมาทาง ผู้บังคับบัญชาเน้นย้ำมาคือการใช้สารเสพติดในเรือไม่ว่าจะเป็น ผู้ควบคุมเรือเองก็ดีหรือว่าลูกเรือเองก็ดี ครับผม
ครับผลในการออกตรวจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ประกอบการเองจะให้ความร่วมมือดีไหมครับหรือว่ายังไงบ้าง
ครับสำหรับส่วนใหญ่ในการปฏิบัติผู้ ประกอบการค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือครับซึ่ง ความ ความผิดที่เจอจะเป็นความผิดอ่าเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพรบเดินเรือ คือบางครั้งก็อาจจะยังไม่ได้ต่อทะเบียน หรือว่าอาจจะขาดอายุไปบ้างเนี่ยครับ ซึ่งต่างด้าวพอมีประกาศของคณะคสชขึ้นมาเนี่ยมันก็ทางผู้ประกอบการก็ได้ให้ความร่วมมือมากขึ้น ได้มีการไปทำบัตร ในการในการปฏิบัติการในเรือประมงมากขึ้นครับผม
เราเอ่อที่พบเหตุมาที่ที่พบเหตุในในพื้นที่รับผิดชอบนี่มากน้อยแค่ไหนครับ
พบเหตุใช่ไหมครับ เหตุ ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างช่วงช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีเหตุเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจะเป็นเหตุก็คืออ่ามันจะเป็นหน้าที่แบบที่แบบ ช่วงที่เปิด เปิดอ่าวแรกๆช่วงที่แบบว่ามีเรือประมงนอกพื้นที่เข้ามา ซึ่งช่วงนี้จะเป็นเรือประมงในพื้นที่แล้วก็คือเราสามารถที่จะตรวจก็คือเราออกสัปดาห์หนึ่งเราออกสี่ครั้งเนี่ยการตรวจสอบค่อนข้างที่จะครอบคลุมครอบคลุมในหลายๆเรื่องแล้วก็ผู้ประกอบการเองก็ค่อนข้างที่จะ ไม่เกรงกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะนำสิ่งผิดกฎหมายหรือว่า เสพสิ่งเสพติดหรือว่า ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับถ้าหากช่วงช่วงที่เกิดเกิดเหตุหรือว่ามีช่วงที่เปรียบเทียบเจอความผิดเยอะๆก็น่าจะเป็นช่วงที่หลังฤดูปิดอ่าวประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมที่มันมีเรือเรือหลายๆพื้นที่เข้ามาซึ่งเราไม่สามารถตรวจสอบที่เรือนอกพื้นที่ได้ประมาณนี้ครับ
เติม
โอเคโอเคครับ